เมื่อนี้เป็นวันเกิดของเพียรนเขาเองห้าตุยเมื่อนี้ตุ้งไทรจะถาแกงมันหลอดเด้อจ,าจา้จาบจา้บจ้บเมื่อนี้เป็นวันเกิดของเพียรนเขาเองห้าตุยเมื่อนี้ตุ้งไทรจะถาแกงมันหลอดเด้อจ้าบจ้บจ้บมันชิ่วนสิญวนมาเตะต่อออกวางแผนว่าให้มันมาเตะต่อ มันเทต่ออยู่เลยสีพ้ากันจุดเทียนแล้วก็สิแล่นไปใส่มันห่านะวันสาร์ใ่ต้อใช้เพื่อการถือเนอะดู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 ู่ดูดูดูนูดูดูดูู่ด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 อดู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 ดาดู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 ด่ดูดูดูาเบิดงตููู้เ่แด

ไดเอา้ะได้เพราะว่าเออเรื่องบอกว่าเตเตี๋ต่อมันยังมันแ่อยู่แล้วสะอนเ่ย้องไช้ถือถือไปหามึงมึงเป้าจกเืออะไรกสียไปใ่จให้อไเงี้ยเนี่ยสุดทอเดีวตนะให้ได้เอถ้าถ้ารู้อกเหมกันะนะออาแล้นะเนี่ใช่กจุดเจอักแต่าเอเอาเอาเักหรทอมไซดไบอกวนาอย่างมาเห็นคลิปโนมูเธอจังนี้แล้วเดี๋ยน

ôi cứ giả đi, giả đi ta nữa. à. Chờ, tôi đi máy cái này kia nó xài này, này. Này, cho thứ đó. Nó con này đi không <laughs> ซาซาเด้อซาซาเด้อซาซาเด้อกองน้ำประทันนะยังเดาเดียวเดียนักเกินนั่นเลยนักเกิดห้าตู้มันที่เกี่ยวันเดียวใส่หนาเลยเดียวใส่หนาเลยแต่ตัวมันไม่รู้เลยนะจะพักตัมันไม่รู้อรือไม่เดียวตัเมาไจเป้อ ไปสเาเาแล้วหลไปสได้เพาเราเทียนออกกันนัเปาก็เหตอนที่ถึาเตาุ่ณสเออใจะเตาใาลองใช่เตาเนอยแค่่รอดเดอยูแหละไคจะเตาเา้็เหอไเสิเอาเทียออกกัไปสิเาเทียนออกกันไปเอาไป

เล่นหนาวก็มี้าก็ก็ลีกานแล้วกูถือว่าแล้วกูจะเอาขงังไง่แกนยังมางานนี้แม่ยัาไ่้จะนไปตามแผนอะไรวะไม่หนาวไม่ได้เดียวหลอกกันมาถึงมาแม่งโดนฝนไปแล้ว ยังมานไหเียยได้ดิกำลกินเต็มเต็ม่ะต้นี่มาถึงคูนี่พี่แล้วมันก็ถี่มอนั้ยมาถึงนี่มาดจาแงมาดูใส่วางแนั่นวะพี่ไปว่างแพนนั่นทำยิ่นั่นว่าให้ผมตุ้เป้า

เป็นตอนรกเลยนะครัคือว่าะเอาเจ้าเนี่ยเลยนะเออมัเกิดบิ๊กบิ๊กตุยแล้วมันนี่ฮะมักเกิตุยกับชินเก่ามักเกิดมักเกิดเจ้าเพ่มนะมนจะแตกเข็ดนะทำกบเพื่อนอไรบอกว่าจะเกิดอะไรอย่ผลแ้กเข็นน้องพ่อยังมาบ้งเป็นก็ได้โอ้ยเราเี่เ้าหยียบซิงนี่ไรอีกวะนยังยังอยู่เข็ดเลยูอ่ะไปนอนมาเ อันนี้แขนลงพ่อยันนี้ลออต่อยังก่อิตายยางถึงโอ้โอ้แขนลงพ่อยังะไขนาดยงเรื่องย่อมากขนาดจะเอากล่องยืเซ่น่ะชื่อกล้องไออท้องไสยน่ะบาพูกมาหลอนปุ๊ตั้มตั้มนาวมาซิวิวนตํ้นาวนี่อุ้งแตกโอ้ตัตันาเจ้าบ้นลูกปอว่าอะไรกัน อวันน่าทำใช่กันโอ้ยพิดพลาดแลยคลิปนี้บรได้เรื่องประเดีะยาจะเริ่มกดไลค์กดชอ์กับใครอ่ะเจอมีหอบสองเออ

เออเออเอออธิษฐานกันม่ม่าบท่านอธิษฐานจดอีกจดอีกบูท่านอธิษฐานจดอีกจดอีกมันคือเฝ้าอย่างเป่าเท่้เลยออไเลยเออเอาน้าตกอใส่อเป่าได้รอธิษฐานกันเออเออขอเดชะพระอาญาไม่ผลกล่าว khá nói à, cái cả à. <laughs> <Thế đoạn> đi nè đi đi không ngoài à, à. à, à. <laughs> bỏ <đọc cười> <đọc cười> คือช่องอยากกินก็ไ่แม่่ากิง่คือช่งอยากเถอแล้วกิน่้ารัวยงัรวย้วเกูถิมเลยอันนึ่งเออ